ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 19 ครอบครัวที่มาช้าไป หนานกงชวีฟังเงียบๆเขาเข้าใจที่ท่านพ่อต้องการให้เขาไปอธิบายกับน้องสาวทว่ามั่วเอ๋อจะฟังคำอธิบายพวกนั้นจริงๆหรือไม่ก็ไม่อาจเดาได้หลายปีมานี้พวกเขาไม่ได้มีความรับผิดชอบใดๆต่อนางเลยแม้แต่น้อย เขาได้แต่นึกสงสัยว่ามั่วเอ๋อรู้สึกผูกพันต่อครอบครัวนี้มากน้อยเพียงใด เจ้าไปบอกนางแม้นผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งจิ้งเจียงออกจาก แต่เอาเป็นว่าเมื่อมีองค์หญิงฉังผิงและเยี่ยนอ๋องอยู่ก็จะไม่มีใครกล้ารังแกเขา นางแต่งเข้าไปก็จะกลายเป็นสะใภ้ของจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องถึงยามนางต้องแต่งออกไปพ่อก็จะช่วยนางเตรียมสินสมรสเอง ต้องให้นางได้มีหน้ามีตาอย่างแน่นอนหนานกงไหวบอก หนานกงชวีพยักหน้าตอบลูกเข้าใจแล้วขอรับลูกจะช่วยเกลี้ยกล่อมมั่วเอ๋อให้เองแล้วฮูหยิน หนานกงไหวขมวดคิ้วแล้วเอ่ยว่าไม่ต้องสนใจท่านแม่ของเจ้าข้าจะพูดกับนางเอง ลูกเข้าใจแล้วขอรับลูกจะไปดูท่านแม่ก่อน จากนั้นจะไปหามั่วเอ๋อหนานกงชวีบอก หนานกงไหวพยักหน้ามองหนานกงชวีพลางกล่าวว่าเจ้าเข้าใจก็ดีแล้ว แม่ของเจ้านั้นสำหรับนางแล้วหลายปีมานี้คงไม่ง่ายเลยดูแลพวกเจ้าไม่ต่างจากบุตรที่แท้จริง เจ้าเป็นพี่ใหญ่สุดในจวนชูกัวกงข้าไม่ต้องการให้ตระกูลหนานกงต้องมีปัญหาอันใดอีกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ขอรับท่านพ่อ ไปเถิด ลูกขอตัวลาแล้ว รอจนหนานกงชวีพ้นออกไปแล้วหนานกงไหวก็กลับมามองรอยหมึกที่เปรอะเปื้อนอยู่บนโต๊ะจากนั้นพ่นลมหายใจออกมาเขียนตัวอักษรตัวใหญ่ลงบนกระดาษมั่วอดที่จะตกใจไม่ได้ถูกเด็กคนนั้นก่อกวนจนวุ่นจนลืมเลือนเรื่องที่นางดื้อดึงจะเปลี่ยนนามตนเองให้ได้ไป จวนหนานกงที่ตั้งอยู่ในเมืองนี้แม้จะไม่ยิ่งใหญ่เท่าจวนชูกัวกงในเมืองจินหลิงแต่ก็ยังใหญ่กว่าเรือนของบรรพบุรุษที่หมู่บ้านซีเฟิงตั้งแต่สร้างพระราชวังที่จินหลิงแล้วผู้มีอำนาจและเหล่าขุนนางต่างพากันสร้างจวนบริเวณโดยรอบพระราชวัง แม้จวนเหล่านี้จะมีโอกาสมาพักเพียงปีละ1 เดือนเท่านั้นทว่าเมื่อเป็นเชื้อพระวงศ์ก็ต้องรักในสิ่งที่ฮ่องเต้รักและหนานกงไหวที่มีบ้านเกิดเมืองนอนเดียวกันกับฝ่าบาทก็ไม่อาจละหลังได้จวนของตระกูลหนานอกงถือเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นด้านความยิ่งใหญ่หรือความหรูหราก็ตาม ห้องที่จัดเตรียมไว้ให้หนานกงมั่วนับว่าไม่เลวทีเดียวไม่ว่าจะเป็นหนานกงสองพี่น้องเกิดละอายใจต่อหนานกงมั่ว หรือเจิ้งซื่อที่จำเป็นต้องเล่นละครต่อหน้าหนานกงไหวก็ไม่อาจบกพร่องต่อการรับรองหนานกงมั่วในยามนี้ โดยเฉพาะเจิ้งซื่อที่รู้ว่าหนานกงมั่วไม่ใช่บุคคลไร้พิษสงอย่างที่นางเข้าใจทีแรก ยิ่งต้องจัดเตรียมห้องที่ดีที่สุดรองจากหนานกงไหวให้แก่หนานกงมั่ว มั่วเอ๋อเจ้าดูว่าเรือนไม้ไผ่นี้เป็นเช่นไรสั่งให้บ่าวจัดเตรียมไว้ให้แล้วยังไม่มีใครเคยเข้าพักหนานกงฮุยเอ่ยด้วยท่าทีตื่นเต้น หนานกงมั่วต้องรู้แน่นอนอยู่แล้วเรือนหลังนี้ถูกสร้างเมื่อ6 ปีที่แล้วเมื่อสร้างเสร็จตระกูลหนานอกงก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยตลอด6 ปีในส่วนนี้นั้นถือว่าหนานกงไหวเทียบกับฮ่องเต้องค์ปัจจุบันไม่ได้อย่างน้อยฝ่าบาทก็ทรงส่งลูกหลานมาไหว้บรรพบุรุษในทุกๆปี ไม่เลวเลยลำบากแล้วหนานกงมั่วพยักหน้าคำนี้นางเอ่ยจากใจจริงเรือนหลังนี้ไม่เลวจริงๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือการตกแต่งล้วนเป็นแบบที่นางชื่นชอบหนานกงฮุยรู้สึกเศร้าเล็กน้อยถอนหายใจออกมาต้องเกรงใจกับพี่รองแบบนี้จริงๆหรือมองท่าทางหดหู่ของเขา หนานกงมั่วทำได้เพียงนิ่งเงียบนางสัมผัสได้หนานกงฮุยมีความตั้งใจเต็มที่เพื่อทำดีกับตนความดีนี้ เมื่อเทียบกับหนานกงไหวและหนานกงชวีแล้วยังดูบริสุทธิ์กว่ามากแต่ว่านี่จะมีประโยชน์อันใดกันหนานกงชิงตัวจริงนั้นไม่อยู่แล้ว เมื่อนางเข้ามาอยู่ในร่างของหนานกงชิงความทรงจำของหนานกงชิงและกระทั่งตัวตนของหนานกงชิงก็ด้วย นางรับรู้ได้ทั้งหมดทว่ากลับไม่อาจล่วงรู้ความรู้สึกของหนานกงชิงได้นอกจากความคับแค้นนั่นแล้วบางทีหนานกงชิงอาจมีความรู้สึกผูกพันกับบิดาและพี่ชายของตน ไม่เช่นนั้นนางคงไม่ทุกข์ใจเยี่ยงนี้เด็กสาวอายุ11ปีถูกบิดาทอดทิ้งหลังจากเสียมารดาไป สำหรับหนานกงมั่วนางเลือกจะไม่แค้นเคืองอะไรหนานกงฮุยเพราะตอนนั้นหนานกงฮุยเป็นเพียงคุณชายอายุ13เท่านั้นพวกเขาไม่ได้เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กจนโตแต่ว่าท่านมาช้าไปเสียแล้วล่ะช้าไปถึง5ปีแล้ว เอาล่ะเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก วันนี้มั่วเอ๋อพักผ่อนเถิดไม่นานหนานกงฮุยก็ละทิ้งความหดหู่บนใบหน้านั้นเผยรอยยิ้มออกมารอพรุ่งนี้มีเวลาว่างพี่รองจะพาเจ้าออกไปเที่ยวเล่นนอกเมือง หนานกงมั่วเลิกคิ้วท่านไม่ต้องไปดูฮูหยินหวานหรอกหรือ เมื่อได้ยินคำเรียกขานฮูหยินหวานหานหนานกงฮุยจึงยกยิ้มมุมปากก้าวเข้ามาดึงนางเข้าสู่อ้อมกอด ยกมือขึ้นมาลูบเส้นผมสวยเบาๆพร้อมทั้งเอ่ยด้วยรอยยิ้มพี่ใหญ่จะจัดการเองเด็กอย่างเจ้าไม่ต้องคิดมากหรอก หนานกงมั่วพยักหน้ารับแล้วจึงก้าวถอยออกมาเอ่ยว่าข้าจะพักผ่อนแล้ว ช้าก่อนหนานกงฮุยดึงนางเอาไว้เด็กๆขอรับคุณชายรองคุณหนูใหญ่ ชายวัยกลางคนเดินเข้ามาพร้อมกับสาวใช้จำนวนหนึ่งทำความเคารพพวกเขาทั้งสอง หนานกงฮุยยิ้มบอกพวกนี้คือคนที่จะมาคอยรับใช้ปรนนิบัติเจ้ามั่วเอ๋อดูสิเจ้าชอบหรือไม่หากไม่ชอบค่อยเปลี่ยนและหากพอใจต่อไปก็พากลับจินหลิงด้วยก็ได้คนเหล่านี้เป็นคนของเรือนนี้ทั้งนั้น หนานกงมั่วเข้าใจสิ่งที่เขาจะสื่อเพราะเป็นบ่าวที่อยู่รับใช้มานาน ดังนั้นโอกาสที่จะเป็นคนของเจิ้งซื่อจึงลดน้อยลงไปมากหากพาคนเหล่านี้กลับจีนหลิงไปด้วยความจงรักภักดีย่อมต้องมีมากกว่าเมื่อเทียบกับบ่าวรับใช้ที่อยู่ในจวนชูกัวกงมาทว่าหนานกงมั่วกลับไม่ได้นึกกังวลอะไรเลย ในโลกใบนี้คนที่มีโอกาสหักหลังได้ก็มีแต่คนที่เชื่อใจเท่านั้นอีกทั้งนางจะทำให้ดูว่าคนที่กล้าหักหลังนางจะมีจุดจบอย่างไร หนานกงฮุยเข้าใจไปว่านางไม่ยอมเลือกจึงเอ่ยเกลี้ยกล่อมอย่างใจเย็นเมื่อก่อนเจ้าไม่มีใครคอยดูแล รอกลับไปถึงบ้านแล้วคงมีคนเข้ามาต่อแถวไม่ขาดสายช่วงนี้คงเลี่ยงไม่ได้ต้องติดต่อกับคนมั่วเอ๋อลองดูสักหน่อยเถิด ความจริงหนานกงฮุยคิดมากเกินไปแล้วแม้หนานกงมั่วจะไม่ใช่คนยุคนี้ก็ยังมีความทรงจำของหนานกงชิงที่เหลืออยู่ใหญ่จะไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ยิ่งไปกว่านั้นตัวนางเองก็ไม่ใช่คนดีอะไรในชีวิตไม่มีความเท่าเทียมใดๆเหลืออยู่แล้วเรื่องสาวใช้พวกนี้เป็นความคิดของมารดานางเป็นนักฆ่า แม้จะไม่ถึงกับมองชีวิตเป็นเหมือนดอกหญ้าทว่าในสายตาของนางนั้นชีวิตของมนุษย์ไม่ได้มีค่ามากมายขนาดนั้นเช่นกันเมื่อก่อนไม่มีบ่าวรับใช้เพราะไม่มีความจำเป็นแต่เมื่อตอนนี้มีความจำเป็นแล้วถึงจะเป็นเพียงส่วนที่เอาเข้ามาเสริมเติมแต่งยามเดินไปเดินมาในนี้ก็เถอะ ไม่ต้องเลือกหรอกเลือกมาสัก 2-3 คนที่อยู่ที่นี่ก็พอแล้วเจ้ากะหนานกงมั่วบอก หนานกงฮุยคิดเล็กน้อยเอ่ยขึ้นว่าตามหลักแล้วเรือนของเจ้าต้องมีบ่าวรับใช้4คนสาวใช้ขั้น2 6คนสาวรับใช้เล็กๆอีก12คน รวมทั้งหัวหน้าหญิงรับใช้คอยกำกับดูแลจวนอีก2คนเจ้า2คนคอยรับใช้คุณหนูเถิดที่เหลือพ่อบ้านหวังท่านเลือกมาเถิดเลือกดีๆหน่อยอย่าลืมคำสั่งสอนของหัวหน้าพ่อบ้านหลี่ล่ะ สุดท้ายหนานกงฮุยต้องเอ่ยเพื่อตักเตือนบ้างเล็กน้อย พ่อบ้านหวังสันเทาอยู่ในใจหัวหน้าพ่อบ้านหลี่คือผู้ที่คอยดูแลเรือนตระกูลหนานกงงดูแลการเช่าสำหรับการเกษตรทั้งหมดของตระกูลหนานกงในเมืองตานอย่างเดิมเป็นชายอ้วนที่ใครต่างเฝ้าอิจฉาแต่น่าเสียดายได้ยินว่าเขาละเลยคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลหนานกง จึงถูกนายท่านสั่งบอยอย่างหนักและขับไล่ออกจากจวนชูกัวกงบ่าวรับใช้ที่ถูกขับออกจากจวนชูกัวกงอย่างน้อยในเมืองฉูโจวก็ไม่มีใครกล้าให้ทำงานอีก ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 20 เชื้อพระวงศ์จึงจะร่ำรวยอย่างแท้จริง ขอรับคุณชายรองพวกเจ้ายังไม่รีบขอบคุณคุณชายรองและคุณหนูใหญ่อีก ขอบคุณคุณชายรองเจ้าข้าบ่าวเขาคุณหนูใหญ่เจ้ากะสาวใช้ที่หนานกงฮุยเลือกรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งพวกนางเป็นสาวใช้ที่เฝ้าดูแลจวนหนานกงมาตลอดแม้จะเป็นงานสบายทว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีกลับไม่ได้เจอเจ้านายเลยจึงไม่เคยได้รับรางวัลอะไรยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องอนาคตเลย นึกไม่ถึงเลยว่าวันนี้จะมีโอกาสได้เป็นบ่าวรับใช้ข้างกายคุณหนูใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นคุณชายรองยังกล่าวอีกว่า หากดูแลปรนนิบัติดียังจะพาพวกนางกลับจีนหลิงไปด้วยที่นั่นคือเมืองหลวงนะชั่วพริบตาสาวใช้ทั้ง4คนก็ได้รับสายตาอิจฉาส่งมา หนานกงมั่วพยักหน้าบอกกับหนานกงฮุยข้าจะกลับไปพักผ่อนแล้ว หนานกงฮุยพยักหน้ารับมั่วเอ๋อรีบไปพักเถิดที่เหลือพี่รองช่วยเจ้าจัดการต่อเอง หนานกงมั่วเดินตัวตรงเข้าไปด้านในสาวใช้ทั้งสี่ที่เพิ่งรับตำแหน่งใหม่มองสบตากันคุณหนูใหญ่ไม่ถามชื่อพวกนางด้วยซ้ำแม้แต่หันมามองก็ยังไม่มองเลยท่าทางเย็นชาเช่นนี้ทำให้พวกนางทำอะไรไม่ถูกคุณหนูใหญ่ไม่พอใจพวกนางหรือ ยังไม่รีบตามไปอีกหนานกงฮุยขมวดคิ้วไม่พอใจสาวใช้พวกนี้ค่อนข้างซื่อบื้อให้อยู่รับใช้มั่วเอ๋อจะดีจริงหรือแต่ว่าเมื่อนึกถึงสาวใช้สองคนที่เจิ้งซื่อเตรียมไว้ให้มั่วเอ๋อเมื่อครั้งที่แล้วหนานกงฮุยก็ส่ายหน้าอย่างน้อยสาวใช้ซื่อบื้อเหล่านี้ก็ยังดีกว่าช่างเถอะหากไม่เหมาะก็ค่อยหาคนใหม่เสีย คุณหนูเจ้ากะท่านผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งจิ้งเจียงขอพบเจ้ากะ ด้านในเรือนไม้ไผ่หลังโต๊ะริมหน้าต่างที่เปิดออกเพียงครึ่งเดียวหญิงสาวในอาภรณ์สีฟ้าอ่อนกำลังฝึกเขียนพู่กันอยู่ เสียงของสาวใช้รายงานเสียงดังเข้ามาอย่างนอบน้อม หนานกงมั่วเงยหน้าขึ้นมาขมวดคิ้วเล็กน้อยเว่ยจวินมั่วงั้นหรือ สาวใช้เฝ้าหน้าประตูสะดุ้งเล็กน้อยแม้ว่าพวกนางจะมาอยู่กับคุณหนูได้ไม่นานแต่ก็เข้าใจนิสัยของคุณหนูดีว่าไม่สามารถเข้าใกล้ได้ง่ายๆแม้จะเป็นสาวใช้ข้างกายทว่าคุณหนูไม่ได้ให้พวกนางช่วยอะไรมากมาย ส่วนมากนางจะทำมันด้วยตัวของนางเอง เรื่องราวของคุณหนูใหญ่แพร่กระจายออกไปทั่วทั้งจวนในเวลาอันรวดเร็วอย่างเช่นเยี่ยนอ๋องทรงเปลี่ยนชื่อให้คุณหนูด้วยตัวเองและยังมอบแผ่นหยกให้อีกด้วยอย่างเช่นคุณหนูและผู้สืบทอดวินอ๋องแห่งจิ้งเจียงได้รับพระราชทานสมรสจากฝ่าบาท และอย่างเช่นคุณหนูกลับมาวันแรกก็ทำเอาฮูหยินถึงขั้นเป็นลมล้มพับเพียงแต่ไม่คิดว่าคุณหนูจะขานชื่อผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งจิ้งเจียงออกมาตรงๆเช่นนี้ ให้เขาเข้ามาเถิดนางรู้อยู่แล้วว่าเว่ยจวินมั่วต้องมาอย่างไรเสียยาที่ต้องถวายให้เยี่ยนอ๋องนั้นยังต้องให้เว่ยจวินมั่วมารับนอกจากนี้เรื่องการแต่งงานยังต้องจัดการอีกด้วยและหากต้องจัดการเรื่องได้รับพระราชทานสมรสโดยที่ไม่อาศัยความร่วมมือจากเว่ยจวินมั่วนั้นคงจะมิได้ นางเองก็เคยคิดว่าอยากยืนยันหัวเด็ดตีนขาดอย่างไรก็จะไม่แต่งและผลักมันกลับไปให้หนานกงซูแต่พระราชโองการของฝ่าบาทนั้นก็คลุมเครือจริงๆหากต้องถกเถียงสุดท้ายนางคงหนีไม่พ้นขณะเดียวกัน นางเองก็คิดว่าฝ่าบาทคงไม่คิดว่าหนานกงซูเป็นตัวเลือกที่ดีนักจึงมีราชโองการมาเช่นนี้ เจิ้งซื่อไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าวังไปถวายพระพรพระชายาได้เช่นเดียวกันหนานกงซูเองก็ไม่มีสิทธิ์ ไม่นานเว่ยจวินมั่วก็เดินตามสาวใช้เข้ามา ออกไปก่อนหนานกงมั่วบอก เจ้ากับคุณหนู สามารถทำให้สาวใช้เคารพเชื่อฟังได้ขนาดนี้คุณหนูใหญ่สกุลหนานกงฝีมือคงมิใช่ธรรมดามองเห็นหญิงสาวนั่งอยู่หลังโต๊ะหนังสือท่าทางเงียบสงบทว่าไม่เย็นชาเพียงนางยิ้มออกมาก็ทำให้คนรู้สึกถึงจิตใจที่ดีงามและบริสุทธิ์โกหกหน้า ความจริงแล้วเขาไม่เคยลืมแววตาสังหารจากครั้งแรกที่เจอกับหญิงผู้นี้ หนานกงมั่วเองก็มองสังเกตเว่ยจวินมั่วรูปร่างสูงโปร่งโดดเด่นไม่ธรรมดาผมสีดำถูกมัดไว้ด้านหลังอย่างพิถีพิถันชุดสีฟ้าครามปักด้วยลายเมฆยิ่งทำให้เขาดูเย็นยะเยือกมากยิ่งขึ้นเพียงแต่ดวงตาคู่นั้นหนานกงมั่วขยับมือโดยไม่รู้ตัว พบว่าตนเองเผลอจดจ่อไปที่ดวงตาของเขา นางไม่ชอบความรู้สึกเช่นนี้เลย คุณหนูหนานกง เว่ยซื่อจืดหนึ่ง ห้องหนังสือเงียบลงไม่นานเว่ยจวินมั่วจึงเอ่ยขึ้นเรื่องบาดแผลของเสด็จลุงคุณหนูหนานกงมีวิธีจริงหรือในยามนั้นเสด็จลุงได้รับบาดเจ็บเพราะช่วยองค์รัชทายาทเรื่องนี้ฝ่าบาทเองก็เป็นกังวลมากเช่นกัน ดังนั้นหนานกงมั่วสามารถช่วยเสด็จลุงได้จริงๆหรือพูดไปเรื่อย สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากแน่นอนเขารู้ว่าหนานกงมั่วไม่ใช่คนแบบนั้น หนานกงมั่วเผยรอยยิ้มออกมาเอ่ยขึ้นว่าหนานกงมั่วจะกล้าเอาเยี่ยนอ๋องมาล้อเล่นได้อย่างไรเล่าเจ้าคะ เช่นนั้นต้องรบกวนคุณหนูหนานกงแล้ว หนานกงมั่วยักคิ้วเว่ยซื่อจือกับเยี่ยนอ๋องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากเลยหรือ เป็นเช่นนั้น เมื่อหลังพิงเข้ากับพนักเก้าอี้หนานกงมั่วก็เคาะนิ้วเบาๆกับพนักวางมือเอ่ยถามว่าเช่นนี้เว่ยซื่อจือคิดจะเอาสิ่งใดมาจ่ายค่ารักษาให้ข้า เว่ยจวินมั่วเงียบไปชั่วครู่เงยหน้าขึ้นพลางเอ่ยถามคุณหนูหนานอกง ต้องการดวงตาของข้าหรือ รอยยิ้มบนใบหน้าของหนานกงมั่วแข็งค้างทันใดมุมปากยกขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ที่แท้เขาก็ดูออกบางครั้งคนเราก็ควรต้องไวกว่าเพราะศัตรูอยู่ในที่แจ้งข้าอยู่ในที่ลับเมื่อมีคนรู้ในสิ่งที่เราคิดอ่านเรื่องจะยิ่งยุ่งยากมากขึ้น นางขมวดคิ้วขึ้นด้วยความกังวลต้องฆ่าคนปิดปากหรือไม่นะ รอยยิ้มเย็นของเว่ยจวินมั่วผ่านเข้ามาเอ่ยว่าเมืองจินหลิงไม่ได้ล้อเล่น หนานกงมั่วมองเขานิ่งๆตามที่ข้าบอกครอบครัวของฮูหยินสกุลหนานกงมารดาเจ้าคงไม่มีแล้วเว่ยจวินมั่วเอ่ยต่อพี่ชายแม้จะรักคุณหนูหนานกงมากแต่ว่าอยู่ในจวนชูกัวกงก็คงจะพึ่งไม่ได้หนานกงมั่วยิ้มเอ่ยแย้งความหมายของเว่ยซื่อจือคือท่านเป็นที่น่าพึ่งพาอย่างนั้นหรือถ้าหากกระทั่งพี่ชายก็ยังเชื่อไม่ได้ ใหญ่ข้าต้องเชื่อท่าน เว่ยจวินมั่วคิดอยู่ชั่วครู่ข้ามีสิ่งที่เจ้าต้องการ เจ้าก็มีสิ่งที่ข้าต้องการนี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่น่าเชื่อถือหรอกหรือ อย่างเช่น ข้าต้องการรักษาอาการเสด็จลุงให้หายคุณหนูหนานกงคงต้องการการสนับสนุนในเมืองจินหลิงเว่ยจวินมั่วเอ่ย ท่านหมายถึงจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องอย่างนั้นหรือ หนานกงมั่วกล่าวด้วยรอยยิ้ม เว่ยจวินมั่วหรี่ตาลงมองนางเงียบๆคุณหนูหนานกงมีความกล้าไม่ธรรมดาเลย ไม่เท่าไรหนานกงมั่วยิ้มบอก เจ้าน่าจะรู้ดีหากฝ่าบาทรู้ว่าการรักษาของเจ้าไม่ธรรมดา เช่นนี้ก็คงต้องมีรับสั่งให้เจ้ารักษาเสด็จลุงเป็นแน่เว่ยจวินมั่วเอ่ยเตือนหากหนานกงมั่วรักษาเยี่ยนอ๋องก็จะนับเป็นบุญคุณ ทว่าหากเป็นรับสั่งของฝ่าบาทแล้วนั้นคงไม่เหมือนกันแล้ว หนานกงมั่วไม่มีท่าทีตระหนกใดๆเรื่องการรักษาเรื่องแบบนี้มีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับข้าถ้าข้ารักษาได้ไม่ดีเจ้าจะทำไม ดูเหมือนจะวางใจกับความเมตตาจากคุณหนูหนานกงมิได้จริงๆเช่นเดียวกับคุณชายมั่วที่ไม่ได้ดูเงียบขรึมเช่นกัน เว่ยจวินมั่วเอ่ยภายใน1 ปีจวนเยี่ยนอ๋องและจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องพร้อมช่วยเหลือเจ้าทุกอย่างนอกจากนี้ข้าจะจ่ายค่ารักษาให้ด้วย หนานกงมั่วเลิกคิ้วเท่าไรหรือ 30,000 ตำลึงเว่ยจวินมั่วกล่าว หนานกงมั่วยังคงนิ่งเว่ยจวินมั่วรี่สีหน้ายังคงเดิมเอ่ยขึ้นอีกครั้งหนึ่งว่า 50,000 ตำลึง1ซื่อจือหมายถึงผู้สืบทอด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ